ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงอาทิตตปริยายและธรรมปริยายแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาทิตตปริยายและธรรมปริยายเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลแทงจักขุนทรีย์ด้วยเหลาเหล็กอันร้อน ไฟติดลุกโพลงแล้วยังดีกว่าการถือเอาโดยอนุพยัญชนะในรูป อันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุจะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิตหรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยาในสมัยนั้นพึงเข้าถึงคติสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเห็นโทษอันนี้จึงกล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเกี่ยวโสตินทรีย์ด้วยขอเหล็กอันคมไฟติดทั่วลุกโพรงแล้ว ยังดีกว่า การถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในเสียง อันจะพึงรู้แจ้งด้วยหูจะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิตหรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยาในสมัยนั้น พึงเข้าถึงคติสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลคว้านคานินทรีย์ด้วยมีดตัดเล็บอันคม ไฟติดทั่วลุกโพรงแล้ว ยังดีกว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในกลิ่น อันจะพึงรู้แจ้งด้วยจมูกจะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิต หรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำการกิริยาในสมัยนั้นพึงเข้าถึงคติสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเฉือนฉิวหินทรีย์ด้วยมีดโกนอันคมไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วยังดีกว่า การถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในรส อันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้นจะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิตหรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยาในสมัยนั้นพึงเข้าถึงคติสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลแทงกายยินทรีย์ด้วยหอกอันคมไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วยังดีกว่า การถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในโผฏฐัพพะอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกายจะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิตหรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลทำกาลกิริยาในสมัยนั้นพึงเข้าถึงคติสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความหลับยังดีกว่าแต่เรากล่าวความหลับว่าเป็นโทษไร้ผลเป็นความโง่เขลาของบุคคลผู้เป็นอยู่ ตนรู้อำนาจของวิตกเช่นใดแล้วพึงทำลายสงฆ์ให้แตกกันได้ บุคคลไม่ควรตรึกถึงวิตกเช่นนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้แลว่าเป็นอาทีนวะของบุคคลผู้เป็นอยู่จึงกล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในข้อนั้นอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า จักขุนทรีย์ที่บุคคลแทงด้วยหลาวเหล็กอันร้อนไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วจงงดไว้ก่อน มิฉะนั้น เราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า จักษุไม่เที่ยง รูปไม่เที่ยงจักขุวิญญาณไม่เที่ยง จักขุสัมผัสไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยไม่เที่ยง โสตินทรีย์ที่บุคคลเกี่ยวด้วยขอเหล็กอันร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วจงงดไว้ก่อน มิฉะนั้นเราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า หูไม่เที่ยงเสียงไม่เที่ยงโสตวิญญาณไม่เที่ยงโสตสัมผัสไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยไม่เที่ยง คานินทรีย์ที่บุคคลขวานด้วยมีดโกนตัดเล็บอันคมอันไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วจงงดไว้ก่อน มิฉะนั้นเราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า จมูกไม่เที่ยงกลิ่นไม่เที่ยงฆานวิญญาณไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ชิวหินทรีย์ที่บุคคลเฉือนด้วยมีดโกนอันคมมีไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วจงงดไว้ก่อน มิฉะนั้นเราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า ลิ้นไม่เที่ยง รสไม่เที่ยงชิวหาวิญญาณไม่เที่ยงชิวหาสัมผัสไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง กายินทรีย์ที่บุคคลแทงด้วยหอกเหลาอันคมมีไฟติดทั่วลุกโพรงแล้วจงงดไว้ก่อน มิฉะนั้นเราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า กายไม่เที่ยงโผฏฐัพพะไม่เที่ยงกายวิญญาณไม่เที่ยงกายสัมผัสไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ความหลับ จงงดไว้ก่อน มิฉะนั้นเราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า ใจไม่เที่ยงธรรมารมณ์ไม่เที่ยง มโนวิญญาณไม่เที่ยง มโนสัมผัสไม่เที่ยงสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ แม้ในรูปแม้ในจักษุวิญญาณแม้ในจักขุสัมผัส แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในหู แม้ในเสียง แม้ในโสตวิญญาณ แม้ในโสตสัมผัส แม้ในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจมูก แม้ในกลิ่น แม้ในฆานวิญญาณ แม้ในฆานสัมผัส แม้ในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในลิ้น แม้ในรส แม้ในชิวหาวิญญาณ แม้ในชิวหาสัมผัส แม้ในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย แม้ในโผฏฐัพพะ แม้ในกายวิญญาณ แม้ในกายสัมผัส แม้ในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในใจ แม้ในธรรมารมณ์ แม้ในมโนวิญญาณ แม้ในมโนสัมผัส แม้ในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้แลเรียกว่าอาทิตตปริยายและธรรมปริยายฉะนี้แล